สวัสดีครับ เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์ตอนที่ 87 ประจำวันอังคารที่ 8 มีนาคม 2565 นะครับ เรื่องตอนทหารผ่านศึกตัวจริงที่ไม่ได้รับผลดีอย่างคู่ควรนะครับ คุณอยู่กับผมอธิพงศ์พัฒนเศรษฐพงศ์เช่นเคยครับ เมื่อเดือนก่อนนะครับ ผมมีโอกาสได้เจอคนไข้คนหนึ่งนะครับ เป็นผู้ชายอายุประมาณ 60 ปีนะ คนไข้รายนี้มาโรงพยาบาลเพราะว่ามีก้อนที่คอนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งของต่อมไทรอยด์ต้องรับการผ่าตัดนะครับ คนไข้รายนี้จึงถูกส่งมาหาผมเพื่อจะประเมินว่า เขาพร้อมที่จะรับการดมยาสลบและผ่าตัดหรือไม่นะครับ เรื่องมะเร็งไทรอยด์ก็เรื่องหนึ่งนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังในวันนี้คือการที่ผู้ป่วยคนนี้ขาไม่ดีนะเดินเองไม่ได้นะครับ และเขาเองเนี่ยก็หูหนวกสนิททั้งสองข้างคือไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมต้องสื่อสารกับเขาผ่านทางลูกสาวนะคือให้ลูกสาวเป็นคนตอบคำถามแทนนะ คือจริงๆลูกสาวก็คุยกับพ่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องใช้วิธีเขียนเอาไม่ต่างกับคนอื่นนะ เพียงแต่ว่าลูกสาวเนี่ยอยู่บ้านเดียวกัน และดูแลพ่อมาตลอดก็เลยรู้ข้อมูลในรายละเอียดนะครับ ผมก็ถามข้อมูลที่จำเป็นไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ทนสงสัยไม่ไหวนะครับ จึงขออนุญาตและถามไปว่าที่คนไข้หูหนวกนั้นนะเกิดจากอะไรนะ ซึ่งลูกสาวผมเนี่ยก็โทษครับลูกสาวของคนไข้ครับ ก็ตอบมาว่าพ่อเป็นทหารผ่านศึกนะครับ ได้รับบาดเจ็บระหว่างการรบกับลาวนะ คือระหว่างที่รบนั้นนะมีระเบิดตกมาใกล้ๆตัวนะครับ แรงระเบิดจึงทำให้แก้วหูฉีกขาดจนหูหนวกทั้งสองข้างนะ และขาซ้ายก็ได้รับบาดเจ็บจนไม่สามารถเดินได้อย่างที่เป็นในทุกวันนี้นะครับ ได้ยินว่ารบกับลาวนะครับ ร่วมกับอายุของคนไข้นะครับ ผมก็เดาว่าน่าจะเป็นการรบที่สมรภูมิบ้านร่มเกล้า เมื่อช่วงปลายปี 2530 ต่อต้นปี 2531 หรือเปล่านะครับ แต่ว่า ผมก็ไม่ได้ถามต่อไปในรายละเอียดนะ สิ่งสำคัญที่สุดในความรู้สึกของผมตอนนั้นก็คือคำถามว่าทำไมคนไข้คนนี้เนี่ยเขาต้องมาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากนะ ความช่วยเหลืออะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ เท่าที่ถามข้อมูลได้มานะครับ ทหารผ่านศึกตัวจริงที่ทุพพลภาพเพราะการรบจริงนั้นนะชีวิตไม่ได้รับการเหลียวแลนะ ปลดประจำการเพราะทุพพลภาพแล้วจะได้บำนาญหรือไม่แค่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมไม่กล้าถามนะ แต่ในทีวีเนี่ยเรากลับได้เห็น ทหารการเมืองที่ไม่รู้ว่าเคยไปรบอะไรจริงหรือไม่นะครับ ชูคอเบ่งเหมือนตัวเองสูงส่งซะเต็มประดานะครับ พร้อมเหรียญอะไรก็ไม่รู้กลัดเต็มหน้าอกจนจะไม่มีที่ว่างเหลือนะ อวดโอ่ในการทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ไม่ใช่ความเชี่ยวชาญของตัวเองนะครับ คิดแล้วมันก็น่าอดสู บางทีชีวิตคนเรามันก็อาจจะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารหรืออย่างอื่นนะครับ หัวหน้าสั่งลูกน้องให้ลุยไปเป็นด่านหน้านะคนเหนื่อยคนเจ็บคนลำบากคือลูกน้องนะครับ แต่ว่าผลงานของลูกน้องเนี่ยไม่ค่อยมีใครได้เห็นนะ แล้วหัวหน้าก็ฉวยชิ้นปลามันอ้างว่าเป็นความสำเร็จของเป็นผลงานของตัวเองที่คอยควบคุมครับ ถึงแม้ว่าในบางสถานการณ์อาจจะจริงนะครับ แต่ว่า ในบริบทของกองทัพไทยเนี่ยบอกไปแล้วใครจะเชื่อนะ คงเป็นเพราะอย่างนี้ละมั้งนะครับผมถึงรังเกียจหัวหน้าที่อวดโอ่ว่าตัวเองดีไม่ว่าในระดับไหนของสังคมนะ หัวหน้าประเภทเนี่ยมักจะไม่ชื่นชมลูกน้องของตัวเองซะด้วยสิ วันนั้นเป็นวันที่ผมรู้สึกจากใจจริงๆนะครับว่าคนข้างหน้าเนี่ยคือคนที่ควรได้รับคำขอบคุณจากสังคมนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้มีอะไรที่จะทำให้เขาเป็นพิเศษได้นะ ทำได้อย่างมากสุดก็คือบอกอะไรกับเขาสักหน่อยนะครับและด้วย ความที่เขาหูหนวกผมจึงต้องใช้วิธีเขียนเป็นตัวหนังสือเอานะ ผมก็พิมพ์ข้อความลงในคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานอยู่นะครับแล้วหันหน้าจอให้คนไข้ดูนะซึ่งลูกสาวคนไข้ก็เห็นจอด้วยนะครับ ข้อความบอกว่า เป็นทหารผ่านศึกใช่ไหมครับได้รับบาดเจ็บจากการรบจนหูหนวกและขาเดินไม่ได้ด้วย ขอบคุณนะครับที่เสียสละปกป้องประเทศชาตินะ ลูกสาวก็ยิ้มนะครับคนไข้ก็ยิ้มนะครับหลังจากนั้นก็คนไข้ก็ทำท่าเหมือนพยายามจะเล่าให้ฟังว่าตัวเองได้รับบาดเจ็บที่ขาและหูอย่างไรนะครับแต่ว่า ไม่รู้เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้ยินเสียงมานานหรือเปล่านะครับเสียงที่เขาพูดออกมาก็เลยฟังดูเพี้ยนๆแปลกๆไม่ค่อยได้ศัพท์นะครับ แต่ที่เดาได้ว่าเขาพยายามจะบอกเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บก็คือสังเกตจากมือเขานะครับที่ชี้ไปที่หู และขานะครับบวกกับคำพูดที่ดูเหมือนพยายามจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างนะครับแต่ว่าผมก็ทำได้แค่ยิ้มตอบนะครับแล้วก็ใช้มือลูบไปที่หัวเข่าของเขา ในตอนที่ลูกสาวเข็นคนไข้ออกไปจากห้องนะครับผมก็เอามือแตะหลังคนไข้เล็กน้อยเพื่อเป็นการส่งนะครับในใจก็หวังว่าการผ่าตัดจะเป็นไปได้ด้วยดี คุณผู้ฟังสามารถติดต่อกันได้ทาง Facebook Page เรื่องเล่าจันทร์ถึงศุกร์นะครับขอบคุณที่ติดตามฟังครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ